ถ้าพี่รู้ว่าก่อนที่เธอจะเป็นผู้ใหญ่แล้วไปหาเขาแล้วก็ กลัวว่า เธอจะไม่ได้เจอตัวเองตอนเป็นผู้ใหญ่อีกเลยนะสิ
แต่ฉันทนการยั่วไม่ไหว
ยั่วอะไร
ถ้าเกิดว่ามีคนมารักกันต่อหน้าฉัน ฉันก็จะอยากมีความรักบ้าง
เธอดูซีรีส์เยอะไปไหมใครมีความรักกัน
คนใกล้ตัวไงคะ ก็คนรอบๆตัว
เธอหมายถึงพี่เหรอ เด็กน้อย ทำไมเธอถึงได้ใจแคบจังอะเธอมีความรักไม่ได้ก็ไม่ให้คนอื่นมีความรักอย่างนั้นน่ะเหรอ
แล้วมันมีความรักกันต่อหน้าฉันก็ไม่ใช่เป็นการยั่วฉันหรอกเหรอ
ได้ ถือว่าเธอมีเหตุผล เรื่องอนาคตพี่จะยังไม่พูดกับเธอก่อน แต่ว่านะ เรื่องที่เกี่ยวกับแฟนเก่าเธอคนนั้นน่ะที่เขาเรียกเธอไปหาที่อีเหอน่ะ มันบังเอิญมากเลยนะ พอดีพี่ก็เป็นคนอีเหอ เพราะฉะนั้นถ้าพี่รู้ว่าก่อนที่เธอจะเป็นผู้ใหญ่แล้วไปหาเขาแล้วก็ กลัวว่า เธอจะไม่ได้เจอตัวเองตอนเป็นผู้ใหญ่อีกเลยนะสิ
อืมอืม
ไปเรียน
อะ
I can taste you whenever I'm breathing, thinking that if you want me to.
ข้อสอบรอบก่อนเป็นยังไง
นำจุดตัดของด้านเอ
喜欢是
บี เป็นจุด M
ข้อนี้สอนไปแล้วนะเหมือนกับข้อนี้ และสมองเธอจะต้องนึกสูตรนั้นให้ออก
眼睛，雪山氛围却是涟漪效应。
เอาเรื่องไฟฟ้าสถิตก่อน
Tell me are you listening?
อ่าข้อนี้ตอบถูกแล้ว
Here's all my secrets, help me like that。上翘着的表情，想假装镇定，却按耐不住开心。我有奇怪的直觉，一想起心动的铃就响个不停。
ข้อนี้
ข้อนี้เดิมทีฉันอยากตอบ C ค่ะ
เลือก C เหรอ
好想读取你的
เลือก D ค่ะ
心，至少暗恋不是一个人的事情。
ใช่ข้อนี้ตอบดี ครั้งหน้าก็ระวังด้วยนะ
I'm falling in love with you.
แบบเลือกคำตอบผิดไปหนึ่งข้อ เจ็ดสิบแปด คะแนน ใช้ได้นะ ก้าวหน้าไปเยอะมาก งั้น ตอนนี้วิชาฟิสิกส์ของเธอก็ไม่มีปัญหาแล้ว ต่อไปพี่ก็จะไม่มาสอนเสริมให้อีกนะ ถ้าเธอมีปัญหาอะไรที่ทำไม่ได้ ก็ถามพี่เธอได้ หรือถามครู ถามพี่ก็ได้ ถ่ายรูปข้อที่ทำไม่ได้เอาไว้แล้วส่งมานะ ถ้าพี่เห็นพี่ก็จะตอบ
โทรศัพท์โดนยึดไปแล้วค่ะ
พี่เธอจะช่วยเธอขอร้องกับพ่อแม่เองล่ะ